วิธีกัดวิธีหอกับเนาะอันนี้ใช้ได้มูไว้ให้นาหามันรอเไปใช่ไหมเลิิตได้เห็นโอ้เบิร์อากไปกินบอรสากินบอรากเชียคนจุบเยน ทุกคนมันเสือตาวันบุคคลงานมาเลยว่าตัวใหญ่หรือเป่าเด็กินตะวันโดนกินรูโคนใหญ่เลยเป็นตัว ก็คือตับนะตับทายมาซื้อโอ้โสดสดเลยอ <c oughs> ละไรเนี่ยจุฬามนี่ขามอืมตัวใหญ่ครบว้าว บุกหอดหงขาสัตว์เลยสดๆเลยพี่น้องทำไมามันมามนเนีเ่ยก็ไปเสีย์อ่ะตอนนี้ตับข้าวหม้อหม้อเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะอุ้ยทำยาตะนางเาอากระปกขึ้นเกาเดี่ยนี่ ฮะเน่ใส่นาะเอาชิโตมใส่ฟอดก็เรา่วยเาเรา่ใหายหมาอมหายยาก็มึงคนเดียวโมกุ่บริเบิงลายซื้อทั้งเมดหนึ่งแสนหาสิบพันโดมนี่เนาะหาสิบพันโอ้ได้ลายเต๋อพี่น้องให้ได้หอดขอข้อเนี่ย

เดียวอเรจพี่น้องยเจียวพี่จีวบีฮมีข้าวเหนียวจับดีพี่น้องข้าวเหนียวเสียงแค่ว่าซ้ำูด้วยนู่น yup. แ oh, ่นี่ข้าวหนียวเสน้ปลาลงไปซุ้อปุ๊บเลยต้มน่านอริกินก็ซืบริกินแถบะหมี่เงินนะเนี้ข้าวบะหมี่คือกา ม네 mm ีเปลือกหอยเผื่อม mmm ัเปเข้าไปขั้นู้สาวใ่กรยาขั้นู้สาวนกระ็ลาได้ๆเ่ไปกพานเชียมมือมเออ วิธีกัดวิธีหอากัดเนาะอืมคุยดีอืมอันนี้ใช้ได้หมูบางให้หนาหนามันรอเกิดไปใช่ไหมลุ๋มวิ่งเสียลิขสิทธิ์ได้เห็นนะโอ้เบิ้จแจ่กว่ากินเบิ้จกินบกว่ซาเสียร์คนอืมบอ้ยดับเพียนกระทำการต้มใส่ต้มวางต้ม ปอดปปอดงกินเอาใส่ส่วนหนึ่ง้วใส่กระปออู้หูเสพี่น้องเดิอๆเจวนเนาเพื่อชีวิตกะเทานี่ละพี่น้องเฮ้ยทางเราเอากินเอาเอากี้ดีด้วยหัได้วยากล้ยเจ็บนะดีปึ้งปากเลอื้อห่กว่ายกว่าดู